สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับร้านขายของชำเล็กๆในเขตเทศบาลเมืองนะคะ คู่แข่งเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ร้านเราก็เข้าร่วมโครงการประชารัฐนะคะ หรือว่าร้านถุงฟ้านะคะ เดือนนี้นะคะเพื่อนๆก็เจอลูกค้าสองรายค่ะรูดบัตรไม่ได้เลยนะคะ อ่า พอสแกนบัตร อ่าก็จะมีข้อความบอกว่า ลูกค้าไม่สามารถ ใช้สิทธิ์สวัสดิการได้อีกต่อไปนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมนะคะ โปรดติดต่อ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 อะไรเนี่ยค่ะ ก็เป็นส่วนช่วยเหลือของ อ่าส่วนสวัสดิการนะคะ โทรสอบถามเขาได้ตลอดเวลานะคะ ก็เลยให้ลูกค้าโทรไปค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะก็เป็น คำอธิบายที่ ลูกค้าเศร้านิดๆนะคะ ก็คือลูกค้าไม่สามารถใช้สิทธิ์รูดบัตรได้อีกต่อไปนะคะ เพราะว่า ทรัพย์สินของ ของลูกค้าค่ะเกินเกินที่เขากำหนดไว้ค่ะเพื่อนๆเขาก็เลยตัดสิทธิ์ออกค่ะ ร้านเราเจอสองรายนะคะ ร้านเราเจอสองรายค่ะ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเนาะค่ะ ก็ตามที่เขาบอกค่ะเพื่อนๆ ตามที่ส่วนสวัสดิการเขาแจ้งมานะคะ ก็เห็น ช่องที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับส่วนสวัสดิการก็พูดกันหลายช่องแล้วนะคะว่า ลูกค้าโดนตัดสิทธิ์นะคะ ก็คงจะเป็นตามกฎตามระเบียบของเขาเนาะค่ะ มีมีทุกร้านเลยค่ะ พอเช็คแล้วไม่เจอยอดเงินเลยนะคะ ก็คือโดนตัดสิทธิ์ไปค่ะ เขาคงจะเช็คย้อนหลังหรือเปล่านะคะ คงจะเช็คย้อนหลังหรือเปล่าก็เลย โดนตัดสิทธิ์ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ของว่างมากเลย ค่ะ ยังไงก็เอาใจสู้ นะคะ ถึงจะโดนตัดสิทธิ์ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ทำตามระเบียบเขาเนาะค่ะเนาะ ร้านเราก็แจ้งลูกค้าไปแบบนั้นนะคะ ก็ไม่สามารถช่วยได้นะคะ ก็แสดงว่าเขาก็ฐานะพอใช้ได้อะค่ะ ก็เลยโดนตัดสิทธิ์ไปเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มาพูดเรื่องอ่าปัญหา การรูดบัตรนะคะ แถวบ้านเราเจอสองใบค่ะ โดนตัดสิทธิ์ไปนะคะ ค่ะ ก็แสดงว่า ไม่ได้เกี่ยวกับร้านค้า ไม่ได้เกี่ยวกับ อ่า บัตรนะคะ เกี่ยวกับ ทรัพย์สินของลูกค้าเองนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ เขามาส่งอะไรกัน มาส่งขนมค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ